เอาไปชกกันทำไมอะ เอา ไอ้แบ็ค
แบ็คแบ็คขอโทษแบ็คกดต่อย้
โอ ยมึงนี้เนาะ
ขอโทษ
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เอาละครับคลิปนี้เราจะมาทำกิจกรรมสนุกๆนะครับโดยกิจกรรมแรกของคลิปนี้ก็คือการที่เรานะครับจะให้ทุกคนเนี่ยยกเว้นผมนะเข้าไปในเต็นท์แล้วก็มาสุ่มเลขกันว่าใครจะได้เลขน้อยสุดและจะเป็นคนอยู่ในเต็นท์เป็นคนสุดท้ายนะครับและโดนขังอยู่อย่างนั้นประมาณนั้นเป็นการลงโทษนะครับเอาละทุกคนเข้าไปในเต็นท์ก่อนแล้วกันเข้าไป
ไปไปไป
เข้าไป
ครบทุกคนแล้วพี่ครบแล้วครบทุกคนมาก
เดี๋ยวไปเตะเข้าเลยสัตว์ <laughs> คู่แรกมาเลยมายืนคู่กันต่อหน้าเอาคนอื่นไม่เกี่ยวไปอยู่ข้างหลังก่อนเอาคู่แรกก่อนคนซ้ายกางเกงม่วงคนขวาชุดแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มคนกางเกงม่วงก่อนว่าเขาจะได้เลขอะไรนะครับ
<laughs> อ่า
เอาให ม่อ่ะกางเกงม่วงได้18นะครับได้18เป็นทางด้านของชุดแดงมาจะได้เท่าไหร่กัน ชุดแดงได้28ชุดแดงได้ออกครับชุดแดงได้ออกชุดแดงได้ออก
เฮ้ย อ่าจะแดงออกจะแดงออกจะแดงออก
ชุดแดงได้ออกมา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 กางเกงม่วงยืนต่อยืนต่อยืนต่อเอาเป็นว่าเรามาต่อกับกางเกงม่วงต่อก่อนดีกว่ากางเกงม่วงอ่ะ25คนที่เต้นนะครับมาดูกันว่าเขาจะได้เลขอะไร
จะม่วง
เลข39
เฮ้ย เฮ้ยเล็กเกิน
ออกมาเอาอย่าบังเขาสิโอเคดูเหมือนว่าคนหนุ่มกางเกงม่วงเขาจะยังไม่มีดวงที่จะได้ออกมานะครับเหลือคนกี่คน1 2 3 4 5 5คนมาเดี๋ยวเรามาต่อกันว่าใครจะได้อยู่ตรงนี้นะครับใครจะอยู่ในเต็นท์นะครับฝั่งขวาก่อนดีกว่าฝั่งขวาก่อนดีกว่ากางเกงแดงกางเกงแดงนะครับ
แบกเอง
แบ็คเอง24แบ็ค24
โอ้ชนะแล้วพี่
เฮ้ยชนะจริงเหรอเอากางเกงม่วงกางเกงม่วงต่อนะกางเกงม่วงต่อนะกางเกงม่วงต่อนะว่าจะได้ออกไว้นะครับกางเกงม่วง
รู้ก็รู้แล้ว เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย10ไอ้เหี้ยไม่ได้ออกอ่ะ
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงไปไปพี่ออกไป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 เออ
โอเค ออกมามาต่อเสื้อทหารก่อนแล้วกันพี่ไม่อยากเริ่มกางเกงม่วงว่ะกางเกงม่วงรู้สึกจะไม่มีดวงมากๆเลยเสื้อทหารได้21นะครับกางเกงม่วง มาลูกจะต้องได้ออกแล้วลูก24เฮ้ยได้ออกแล้วได้ออกแล้ว
เอ้ยได้ออกแล้ว
มาได้ออกแล้วมึงอ่ะ
ความฝัน ความฝันมันจริงความฝันมันจริง
<laughs> มาเสื้อแดง เริ่มจากเสื้อแดงก่อนนะ เสื้อแดง42เฮ้ยมาเยอะว่ะแบบเกือบ50อ่ะสูงสุดมันคือ50อ่ะ ต่อไป เสื้อทหารนะเสื้อทหารโอเคเสื้อทหารเป็น15เว้ย เสื้อแดงได้ออกเสื้อแดงได้ออกเสื้อแดงได้ออก
เฮ้ย แสดงออกโอเค
มาเหลือ 2คนสุดท้ายเหลือ2คนสุดท้ายเอาไงดี
โอเค อ่า
<laughs> เหลือ2คนสุดท้ายเอาไงดีน้องเริ่มจากใครก่อนดีเอาชุดทหารแล้วกันเอาคนใส่ชุดทหารก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย6เฮ้ยน้อยจังวะชิบหาย
อ่า เอาแล้วเอาแล้วพี่คนนึงเลยพี่
ชุดคนป่ามา40แน่นอนอยู่แล้วชุดทหารได้อยู่ครับ
โอ้โห ตัวทหาร <laughs> อยู่ในนั้นเลยนะ เออ
เรียบร้อยกับกิจกรรมแรกนะครับคนที่ได้แต้มน้อยที่สุดคือคนใส่ชุดทหารคนนี้นี่เองนะครับสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยเปิดไมค์หน่อยเปิดไมค์หน่อย
การยุทธหารฮัลโหล
โอ้โหพี่แบ็คต่อยผมบื้อ
เหรอสวัสดีครับ
นะครับกิจกรรมแรกผ่านไปเรียบร้อยนะครับก็ได้ผู้โชคร้ายนั่นก็คือคนจากชุดทหารนะครับคนนี้นะครับผมโชคร้ายโชคร้ายโชคร้ายนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันกิจกรรมต่อไปกันดีกว่านะครับโอเคนะครับกิจกรรมต่อไปคือการที่เรานั้นจะมาหาคนที่จะโดนทำโทษว่าใครแต้มน้อยที่สุดเนี่ยจะถูกลงโทษด้วยการยิงถังระเบิดใส่ตายนั่นเองนะครับมาคู่แรก
ไปนู่นมานี่ ไปนู่นไปนู่นโอเค
เถียงกันทำไมวะ <laughs> มานะครับเริ่มจากแบ็กก่อนกางเกงแดงนะครับว่าเขาจะได้แต้มเท่าไหร่
<laughs> 100ไป เป็นไงอ่ะก็
33ถือว่าเยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่
รอดอ่ะคนมากับดวง
ถือว่าเยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่ มากางเกงฟ้า
เดี๋ยว10ไปน้อง10ไป
เขาอาจจะได้เยอะกว่าก็ได้เฮ้ย42แบ็คมึงยังอยู่มึงอยู่
เฮ้ยเอาผมรอดใช่ไหมพี่ผมไปแล้วนะ
บ้าว่าเอามึงได้33เขาได้42มานะครับกางเกงฟ้าออกมานะครับอ่ะมาต่อนะครับกางเกงม่วงเริ่มจากกางเกงม่วงก่อนดีกว่านะครับ
<laughs>
เฮ้ย41
เฮ้ยรอดอยู่แล้วหมายถึงเขานะ
สูงสุดคือ50นะสูงสุดคือ50แต้มนะครับ มา
อืม
กางเกงแดงแบ็คนะครับ39แบ็คยังอยู่แบ็คอยู่นี่ออกมากางเกงม่วงออกมาออกมา
<laughs> รักผมจัง
เอาล่ะครับมาเริ่มจากชุดแดงก่อนนะ ชุดแดง14ว่ะชุดแดงน้อยว่ะมาน้อยเลยว่ะ
รอดอยู่แล้ว
14 นะครับ
ช้าแค่แพ้
ต่อไปเป็นแบ็คละกัน8ไอ้แบ็ค มึงได้ 8 จริงตัวนี้จริงตัวนี้จริง
เอ้า เฮ้ย โอ้ เว็บลวนหรือเปล่า โอ้โห
ต่อไปชุดแดงชุดแดงมาต่อชุดแดงนะครับชุดแดงกันมา ต้องรีบหน่อยแล้วตอนนี้วงจะบีบนะครับ38นะครับชุดแดง แล้วก็แบ็คนะครับมาดูแบ็คว่าแบ็คจะได้เท่าไหร่ กางเกงแดงนะครับ28ไอ้แบ็คมึงยังอยู่อีกอะ <laughs> ออกมาชุดแดงชุดแดงออกมาชุดแดงออกมาชุดแดงมาต่อชุดคนป่านะครับมาดูครับว่าเขาจะได้อยู่หรือเขาจะได้ไปหรือว่าใครจะได้อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ
แบ็คอยู่แล้วพี่
เอาเริ่มจากมึงก่อนแล้วกันนะแบ็คนะ
อ่า
กางเกงแดงนะครับตอนนี้
นั่นแหละ
25เว้ยแบ็ค
อ้ายพอได้ครึ่ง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 
ต้องน้อยกว่านี้ต้องน้อยกว่านี้นะ
ครึ่งครึ่ง
ชุดคนป่านะครับไป เฮ้ย36 <laughs> ไอ้แบ็คโดน
พี่
ตายตายตายไปเถอะมึงอะ
พี่พี่แมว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 ทางล้างไป
เอ้า อันนี้มันโดนกูได้วะเดี๋ยว
<laughs>
เข้าแถวเข้าแถวหันหน้ามาหาพี่เนี่ย มาโอเค
อ้าวคนท้ายเหรอ
โอ้มันจะมันขยับมาดมหำเรื่อยๆเลยวะ <laughs> อะไรมันอยู่นิ่งๆสิประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับกิจกรรมต่อไปเราจะทำการนะครับหาผู้ที่แต้มน้อยและลงโทษด้วยการโดดลงไปนะครับใครแต้มน้อยคือต้องโดดลงไปจากตรงนี้สูงๆเลยนะครับเป็นการลงโทษนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มจากคนแรกเลยนะครับชุดแดง ชุดแดงได้11เว้ยชิบหายแล้วจำเลขตัวเองไว้นะจำเลขตัวเองไว้นะถ้ารู้ตัวก็ต้องโดดนะไปข้างหลังไปอยู่ข้างหลังเลยไป โอเคนะครับหัวชมพูนะครับต่อไปมาดูกันว่าเขาจะได้กี่แต้มนะ21
จำเลขไว้จำเลขไว้
ไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลังจำเลขตัวเองไว้นะจำเลขตัวเองไว้นะ
เหมือนมีคนได้ขึ้นมา
ต่อไป 4เว้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
ไอ้
ชุดทหารได้ 4
เฮ้ยพลทหารอีกแล้วทหารอีกแล้วเหรอ
<laughs> ต่อไปกางเกงม่วงเอ้ยอาจจะมีใครได้1ก็ได้มันออกอยู่ กางเกงม่วงนะครับมาดูกันว่าเขาจะได้กี่แต้ม14จำเลขตัวเองไว้นะ
อย่างน้อยก็รอดแล้วล่ะ
ไป
สี่คือรอดหมด
ชุดแดงนะครับชุดแดงมาดูกันว่าเขาจะได้เท่าไหร่ ไปเฮ้ย27เยอะอยู่นะถ้าต่ำกว่า4คือก็โดนแล้วมาแค่นั้นแหละคิดแค่นั้นแหละเอาละครับต่อไปเป็นแบ็คนะครับกางเกงแดงมา10ไอ้แบ็คเกือบมึงมา
อ่ะ เอ้ ยรอดไว้ดีออนหนึ่งเลยน้อง
ไปยกเลย คนสุดท้ายถ้าได้ต่ำกว่า4คือจบมายืนคู่กันมายืนคู่กันมาไอ้
ไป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 
ได้น้อยสุดอะได้น้อยสุดอะมายืนคู่กันกับคนนี้
เนี่ยเขาพร้อมอ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้โดดนะครับมาลุ้นกันขวามือผมเป็นคนที่ได้4นะครับซ้ายมือคือคนที่ยังไม่สุ่มนะครับ มา ซ้ายมือจะได้เท่าไหร่32ไอชิบหายแล้วเรียบร้อยไป
อ่า ไปแล้ว
<laughs> ไม่อำลาเลยเลยวะไปเลยเหรอวะ <laughs> ไม่อำลาเลยเหรอวะ
ไอ้ป๋อเนี่ยว่ะไอ้ป๋อ
โอเค
แล้วข้างบนอ่ะ
เรียบร้อยนะครับกิจกรรมนี้จบแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมต่อไปนะครับ
เราจะไล่จากรถไหนไปรถไหนคนหนึ่งรถแรกคนสองรถสองอะไรเงี้ย
เราจะเอานี่ด้วยป่ะสปอร์ตด้วยเหรอ
ไม่พี่คือว่าเราต้องเข้า
Red zone พี่ red zone red zone red zone
บ้านพี่เข้าบ้าน
อะไรอ่ะ
เข้าบ้านพี่เข้าบ้านเล่น
อะไรอ่ะ
โซน
red zone พี่
อ๋อ ไอ้สัตว์เฮ้ยแล้วรถกูอะรถจะปลอดภัยไหมเนี่ย
เกือบไม่ยิงปากกระบอก
เอารถเข้าบ้าน
รถจิ๊บ เอารถเข้าบ้านด้วยป่ะ
เดี๋ยวไปรุ่นหัวชมพูจะตายดู
แน่นอนพี่ แน่นอนแน่นอนพี่เราดูผลงาน
เออ
พี่เราเดินวันงานพี่
โอ้ยกูจะด่าเลโซนให้ถ้าทำรถกูพังอ่ะเฮ้ยไอ้นั่นมันชิวจังวะ ระวังด้วยเด้อ <laughs> ระวังด้วยเด้อ
แล้วมันเต้นชิวจังวะ โอ้เต้นก็ชิวเลย
โอเคโอเคน่าจะไม่ระเบิดหรอมั้งคิดว่าโอเคโอ
เอา red zone รถอ่ะ
เออไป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 
เคได้อยู่ได้อยู่ ได้ครบกันหมดทุกคนหรือยังไอ้พกอ่ะ
แล้วระวัง
ครบแล้วใช่ไหมถ้าครบเข้าแถวเลยนะเนี่ยหัวแถวจะอยู่ตรงพุ่มไม้เนี่ย
ระวัง โอเคโอเคมาเข้าแถวเข้าแถวทุกคน
ใช่ ต่อข้างหลังหันหน้าไปฝั่งรถกิจกรรมต่อไปนี้นะครับก็คือการที่เราจะให้ทุกคนเนี่ยใช้พกนะครับในการยิงรถ แต่จะยิงผลัดกันยิงทีละนัดนะครับเราจะยิงทั้ง3คันเลยไหมหรือว่าจะเอาแค่แบบ
สามคันเลย
3คันเลยเนาะ
คน
นะครับ
แรกก็สามคันคนสองสามคันเลย
ใช่ยิงผลัดไปทีละนัดทีละนัดทีละนัดอย่างเงี้ยผลัดกันไปนะครับใครเป็นคนยิงระเบิดนะครับคนนั้นจะต้องโดนลงโทษนะครับ
เฮ้ยพี่ อย่าต่อยอย่าต่อย
ด้วยการย่างสด กับรถเลย <laughs> นะครับเริ่มกันเลยนะครับคนแรกมาคนแรกคือใครมาเลยมาทีละนัดเลย
สามคันรวดเลยนะสามคันรวดนะ
3 คันรวดเลย3คันรวดเลยไป แล้วไปต่อท้ายนะไปต่อท้ายนะไปต่อท้ายคนอยู่ข้างหลัง
ยิงทีละนัดคันละนัดนะไปไปเลยต่อเลย
มาเลยมาเลยมาเลย ต่อไป เฮ้ยมันยิงทีละนัดเอาแล้วแต่
โอ้โห ไม่ไม่ไม่
ได้หมดได้หมดแต่สี่นัดก็ได้ได้หมด
ไม่ ปืนนี้มันรัวพี่ ก๊อกมันรัวสามนัด
จะกี่ปืนก็ได้มาจะพกจะลูกซองก็ได้แล้วแต่
<laughs> แกคนข้างหลังอะพี่
มา แต่อย่ายิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยควันเฮ้ยเฮ้ยควันขึ้นเฮ้ย
เอ้ยระวังด้วยนะระวังด้วยนะต่อไปเป็นคนใส่ถังนะครับไป
ไม่
ด้วยกันไปเฮ้ย เฮ้ยระเบิดปะนั่นน่ะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนเดี๋ยวก่อนถังไปตรงรถเลย
เรียบร้อยโอเค ต่อไป
<laughs>
แบ็คอ้าวโดนอีกคนหนึ่งแล้วอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อะไรกัน
ผัดกันไปเอาคนเสื้อแดงไปทางหลังต่อ
<laughs> ตายเลย
โอเคผัดกันมาอีกใครจะโดนมา
อ้า
มาอยู่ตรงรถเลยครับเรียบร้อย
ว
<laughs> เรียบร้อยแล้ว เอาตัวนี้ไม่ตายวะฮะมาช้านี่เราเนี่ยฮะอ่ะเป็นว่าอนุโลมไปแล้วกันนะครับเพราะว่าแบบมันคิดไม่ทันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่จะทำให้ตายได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเรียงแถวใหม่เหลือคน7คนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะสุ่มทีละคนนะครับเขาจะได้เลขอะไรกันคนแรกนะครับเป็นหัวชมพูนะครับเราจะมาดูกันว่าเขาจะได้กี่แต้มนะครับคนที่ได้น้อยที่สุดคือต้องโดนนะต้องโดนฆ่าทิ้ง
จะโดน โอเคถ้าใครสุ่มก็คือเดินออกมาอย่างนี้ถ้าสุ่มเสร็จแล้วก็ไปกลับหลัง
โอเค 20 20นะได้20นะมา
โอเคดวงดีอ่ะ
จำเลขตัวเองไว้นะคนต่อไปเป็นถังนะถังจะได้เท่าไหร่นะครับ
หนึ่ง
10มีน้อยมีน้อยแล้วมีน้อยแล้วมีน้อยแล้ว
ว้า
มา กางเกงม่วงมาเอาเลขของตัวเองไปถ้าน้อยกว่า10นะรับรองว่าอาจจะโดนก็ได้ เฮ้ย49เกือบ50 อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยรอดแล้วคนนี้กูว่าต่อไปเป็นกางเกงแดงนะชุดแดงนะ
เสื้อแดง
ชุดแดงแค่31จำเลขตัวเองไว้น่าจะรอดแล้วแหละถ้าต่ำกว่า10ก็คือต้องโดนนั่นแหละแค่นั้นเองโอเคนะครับชุดทหารมาดูกันว่าเขาจะได้เท่าไหร่นะครับ46ว่าเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะโชคดีว่ะตอนนี้ว่ะโอเค
ต่ำกว่า10 คือโดน
นะครับ ชุดคนป่านะครับ32ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ไป
ดีออนมานี่
ต่อไปมาถ้าต้องต่ำกว่า10อ่ะไอ้คนนี้ต้องต่ำกว่า10เฮ้ย15รอดว่ะ
อ๋อ 10โดนมานี่ชัก
ใครได้ 10ใครได้ 10ใครได้10ใครได้10ยิงพร้อมกันเลยวะยิงพร้อมกันเลยวะ
อ่า เรียกพร้อมกันเลยมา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 ทุกคนมาทุกคนมา
มาเฮ้ยไปไหนอะ
ไปไหนไหน
ไหนอะ ดิ้นเหรอดิ้นเหรอยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่พร้อมตายเนี่ย
ใจร้ายว่ะ
ดิ้นดิ้นดิ้น <laughs> ดิ้นดิ้น เฮ้ยมันจะยิงโดนได้ไงอะ นี่นัดแรกนัดแรกเรียบร้อย นัดเดียวเรียบร้อย โอเคต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาร่วมมือกันในวันนี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับคิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเฮ้ย <laughs> มันจะจบแบบนี้จริงเหรอ
สรุปก็ตายหมดอยู่ดี
โอเคสรุปก็ตายหมดอยู่ดีแหละโอเคไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อน